เฮีย ฮัลโหล กูขอคำเชิญได้ไหม เขาจะสนให้หรือเปล่าหรือไม่สน โอเคสั่งหัว <laughs> มา เอ เป็นเกมที่รอห้องนานจริงเว้ย มันพอสิบเก้านาทีอ้าวเฮียแล้ว ไม่น่าไปบ่นเลย <laughs> บ่นปุ๊บมึงให้เปิดห้องปั๊บ โอเค วันนี้ ดูสภาพทีมก่อน อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน เฮ้ย แล้วป่า โอเคเรารับบทเล่นป่านี่ อยู่กับ เซียโอล่าหรือเปล่าวะเซราโอล่าเออ พูดเข้าไป เซราโอล่า พี่เสือจะวะป่าแก้ว เสือสมิงเลยนะเนี่ยอย่าปลุกวิญญาณเสือสมิงในกายเขาออกมาแล้วกัน อย่าเพื่อนไปดินทำไม เปิดมา โอ้ สัมผัสได้ถึงแรงกระตุกมหาศาล จะ ล่มจมตอนไหนเนี่ยและอยู่ก่อนนะฝั่งเขาไม่มีป่าคืออะไร ฝั่งไม่มีป่าสุดยอดโอ้โห ทีมมันจะเจริญได้ไงเนี่ยอย่าว่าเลย ทีมเราถ้าไม่มีป่าก็เจริญได้เหมือนกันนะ กูเห็นทุกครั้งน่ะ พอไม่มีป่าปุ๊บเออชนะงงมากไม่มีสาเหตุ มา ปามไป หน้าเงินไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้เหมือนเห็นอ้าวเฮียแล้วโดนชน มามามา มา ปุ๊บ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 โอ้ฮะ จะขาด skill เหรอ มันเร็วเกินไปน้อง ไหน โซไนท์อยู่นี่เปล่าน้องน้องอยู่นี่หรือเปล่ามาให้พี่ควรโอ้น้องน่ะ ร้องไห้แล้วน้องไม่อยากอยู่ใกล้พี่ เหรอ เศร้า ใครมาโอ้ยนอนนอนนอน มานี่ ไอ้เหี้ยหลบได้ไง หลบแบบดิจิตอล โอ้โหนอนหลบมา พี่เศร้า ฮิวแป๊บ ไม่ ฮิวในป้อมได้อีกแล้วยังสามารถใช้ผลไม้ฮิวได้อีกเอ้ยมึงมานี่โอ้มันรุ่งกับน้องเอ้ยใจเย็นไว้รุ่ง นอนออกมาดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหมาแล้วมาแล้วตัวป่วนมาแล้วมาแล้วโอ้ยใจเย็นใจเย็นทำมีแรงขึ้นอ้า ตาย ตายสมใจล่ะ โอ้ยจะมาโซเทพที่เขาดู เหมือนมาตาย อ่า โอเคโอเค ตั้งใจละ ไม่นี่ละ มาแล้ว กูพร้อมพุ่นแล้ว โซไนอยู่ไหนปุ๊บปุ๊บปุ๊บพี่ไปหาน้องเอาเกียร์แล้วสับลงใครวะ กูถอยก่อน <laughs> สับโดนคนอื่นไม่ใช่สับโดนน้อง น้องสาวมาหาพี่ดิน้อง ทำไมน้องไม่อยากมาหาพี่แล้ว น้องอยู่ในป้อมอย่างเดียวเลยน้อง เออเออนอนอยู่ในอ่านอนอยู่นี่นอนอยู่นี่นอนอยู่นี่เออนี่นอนนอน มาหาพี่เร็ว จ้าใจเย็นใจเย็นพี่พี่อุตส่าห์ซิ่งนะน้องโอ้ เอ้ย ให้ให้ก็คิวก่อนอ่าโอเคขอบคุณ มีบริการส่งถึงที่ด้วยนะ ใครก็ได้ล่อไอตัวสีฟ้าๆชื่ออะไรวะจำไม่ได้แล้ว <laughs> ล่อมันที <laughs> ล่อมันที อ้าวเหี้ยแล้วเมื่อกี้อะไรวะเอ้ยเล่นเล่นบงใครทำวะน่ะ ไม่เกรงใจคนป่าเลยอ่ะป่าเขากำลังฟาร์มของกันอยู่พวกนี้ก็มาขัดจังหวะชีวิตความรวย ของกูมีอย่างมาให้มากเอ้ยแล้วมึงปล่อยให้โอ้โหสุดยอด เตรียมตัวรับแรงกระแทก มีอะไรกำลังจะมา สอนแน่นอนโอ้ยใจเย็นพี่ เดี๋ยวพี่ให้ผมทำฟาร์มโอกาก่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นพวก อีหยันจะเข้าอย่างเดียวโอ้โห อะไรมันน่ะ <laughs> กูโดนอะไรเอ้ยใจเย็นใจเย็นถอยก่อนพวกถอยถอยถอย ถอยถอย เวอาเคลียมีแล้วเวอาเคลียมีแล้ว มาแล้วมาแล้ว skill เท่มาแล้วเออ skill เท่มาแล้วจะโซเทพซะหน่อยได้โซล่ม จัดการมัน อยากให้มันได้มีชีวิต เออรู้กดดันมันตอนเนี้ยเราโดนกดดัน มึงเห็นบ่อ้าย ดูมันกดโอ้ จะกดดันไงเนี่ย มันต้องเก่งขนาดไหนเนี่ย กำลังกดดันอยู่เข้าใจไหม เออขอขอสู้หน่อยขอสู้หน่อยเออนั่นแหละนั่นแหละ ยื้อเวลาไว้น้อง ยื้อเวลาให้พี่ไว้น้องว่าน้อง บุบุมึงทำอะไรมึงฮิวเหรอ โอ้โหใจเย็นมาเลยมาเลยอืม ไม่ตาย ทำไมแกไม่ตาย เฮ้ย มันใส่ผ้ามากี่โอมา ไม่ตายได้ไงเนี่ย อย่าให้มัน โอเค มันอยู่ไหนวะได้เวลาสละชีพเพื่อชาติแล้ว อยู่ไหนนะอยู่ไหนเอ่ย ไอ้เหี้ยมานี่ไอ้ตักอืมไอ้เหี้ยกูกู โอเค วิ่งเลยวิ่งทีอ้าสาระยายโอ้ยใจเย็นน้องใจเย็นน้องพี่กำลังวิ่งอยู่ <laughs> วิ่ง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 กับพี่ตูน เสิร์ฟแต้มด่วนเลย กูจะเฝ้าให้ เออนั่นแหละ ไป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  กดดันเพื่อนกดดันหรือเปล่า เขาจะกดดันเราหรือเราจะกดดันเขา ไม่เห็นสภาพการกดดันเลย กดดันเขาต่อไปเขาจะกดดันเราหรือเขาเอ้ย เราก็เมาแล้วเออเอาเข้าไป ใจเย็นเฮ้ย แบ่งให้เพื่อนฝูงบ้างเออ เฮ้ยไอ้นั่นน่ะมันจะกดดันเรา รอเลยรอเลย เหี้ยขยันส่งซะจริง Messenger ไม่ตอบเหรอไม่มีใครตอบ Messenger เหรอตอนกลางคืนเนี่ยโอ้ใจเย็นพี่พี่พี่โอ้โหดูสแลนเลย ไปกินอะไรมาเนี่ยอย่ารู้ตามตอนกลางคืนไม่กินชาบูมาเนี่ยโอ้โห ใช่ ตอนแรกเราคิดว่า ใครบอกนะว่าจะกดดันไอ้เหี้ยดูไม่ได้กดดันแล้ว ไม่ได้กดดันแล้วฝั่งเขาอะกดดันเรามากกว่า อะไร มารวมตัวอะไร รวมตัวอะไรแลดร้าย <laughs> มากดดัน ดังเขาโอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ยตายตายตายเอ้ยเอ้ยอมตะอมตะโอ้อมตะต้องช่วยไม่ได้ กดดันดิกดดัน ใครบอกว่ากดดันวะเด็กกูทื่อไงไอ้เหี้ยเขากดดันเรามากกว่า ป่าเห็นปะป่าไม่ต้องมีก็สามารถสู้ได้เออป่าไร้ค่าแล้วตอนนี้แผลเนี้ยไม่ต้องเล่นแล้วป่าเนี่ย ป่าไร้ค่าไปเลย ดูแล กดดันบ่อย ใครกดดันวะ ฝั่งใครเนี่ยฝั่งเราหรือฝั่งเขาเนี่ยโอ้โห damage เกิดอะไรขึ้นเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้น้องเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยมานี่ โอ้โอ้โอ้ใจเย็นพี่ใจเย็น มันจะยิงอย่างเดียวเลยป้อมปืนก็ยิงอย่างเดียวเลยเฮ้ยมึงเป็น sniper หรือเปล่าวะ เราไม่ได้เสิร์ฟแต้มเลยไม่มีการเสิร์ฟแต้มเหมือนเขา เสิร์ฟอยู่ฝ่ายเดียว สุดยอด นี่สินะป่าที่แท้จริงแพะนี้เขาไม่เล่นป่ากันแล้วเหี้ยดูแลเกมนี้ อาร์ วี จำต้องมีป่าเลยเกมนี้ไม่ต้องมีป่าแล้ว ลบหูลบตา เออเอาครับป่า ป่ามันเหี้ยกูร้องไห้แล้วป่าไม่ต้องมีสินะโอ้โหโอ้โหโอ้โหเงียบมากหลวงพ่ออมน้อยโอ้ยหลวงพ่ออมน้อยหลวงพ่ออมน้อยโอ้โหกูกูทำอะไรเนี่ยกูทำอะไรโอ้โห ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนรัตนา เลือดไม่มีเหี้ยถอยก่อน ถ้ามึงปลุกได้ก็ปลุกไป โอเคต้นไม้ของพ่อเอาอะ ให้หรอก บูดิจิมานี้หรือเปล่าวะหรือบูดิจิปานะ จำไม่ได้เหมือนกันเออดีกูจำชื่อใครไม่ได้เลย เฮ้ยพาเห็นนกไอ้เหี้ยนกโอ้โหเฉียวขอโทษครับขอโทษครับผมมาผิดที่ครับเออเฮ้ยใจเย็นน้องน้องใจเย็นเฮ้ยเฮ้ย เข้าใจว่าอย่าเสิร์ฟแต้มเข้าใจนะอย่าเสิร์ฟแต้ม จะเสิร์ฟแต้มโอเคขอค่าสักตัวก็ ดีใจแล้ว เนี่ยเอาจากการป้อมปืนดิ <laughs> เกะกะที่จริงดูมันยิง ยิงรัวๆเลยมันไม่เกรงใจใครเลยมันจะยิงก็ยิง เฮ้ยจัดการมันอย่าให้มันเสิร์ฟแต้ม เราเหลือป้อมสุดท้ายแล้วเพื่อน อย่าให้มันเสิร์ฟแต้ม เว้ยเพื่อน กลับมาอย่าให้มันเสิร์ฟแต้ม เออนั่นแหละ เดี๋ยวกูจัดการเอง มันไม่ไปใช่ไหมอืมอืมดูดิไอ้ ไม่ไปไม่ไป กดดันเออนั่นแหละ เหมือนที่พูดไว้นี่ว่า เริ่มมีการกดดันแล้วหรือเปล่าวะอ้าวตายแล้ว เดี๋ยวกูกดดันให้เพื่อนไม่ต้องกลัว กูกูกำลังช่วยอยู่ นี่ไง กูกำลังช่วยอยู่เพื่อน กูกำลังส่งคนอนาคตไป กดดันได้หรือเปล่าไม่รู้ชนะหรือเปล่าแต่ที่รู้อะแพ้แน่นอน มาดูกันเรากดดันเขาได้หรือเปล่า โอ้โหนั่นไง กูบอกแล้วแผนนี้ไม่ต้องมีป่าแล้ว <laughs> สุดยอดธรรมศาสตร์ป่า ใครอะไม่ต้องมีป่าจะมีทำไมอะไม่ต้องเล่นแล้วป่า โอ้ดาวโลอีกแล้วน่าเศร้า โอเคกูเศร้าแวะ ปิดคลิปแล้ว